อ่า สวัสดีครับพี่ตันหยงใช่ไหมเอ่ย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
อันเนี้ยตำบลบางกระบือค่ะอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามค่ะแล้วก็ที่เนี่ยเป็นวิสาหกิจชุมชนบ้านตันหยงสายหวานด้วยค่ะ
อ๋อครับ สายหวาน
สายหวานค่ะ
แสดงว่าสมาชิกนี่น่ารักกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วที่นี่เนี่ยพี่ตันหยงเน้นอะไรบ้างครับ
ถึงสินค้าหรือไม่คะแล้ว
เอาสินค้าเอาที่เด่นๆเลย
สินค้าจะเน้นเรื่องมะพร้าวมะพร้าวทั้งหมดเลยค่ะในชุมชนจะมีมะพร้าว
อ๋อเพราะว่าที่เนี่ยคือมะพร้าวเต็มเลยเนาะ
ค่ะมะพร้าวหมดเลยมะพร้าวแกงมะพร้าวอ่อนน้ำตาลมะพร้าวมีทั้งน้ำมีทั้งเนื้อมีทั้งกะลาหมดเลยค่ะ
อ๋อ โอ้ แล้วเท่าที่คุยกันมาเนี่ยในฐานะที่พี่เป็นหัวหน้ากลุ่มเป็นประธานเนี่ย มีนโยบายยังไงในการช่วยเหลือพวกเพื่อนๆสมาชิกน้องๆอย่างเงี้ย
ที่ช่วยเหลือกันมาประสบการณ์อะอยากจะให้เขามีรายได้เพิ่มจากเป็นเดือนเนี่ยค่ะเดือนเขาไม่เคยมีรายได้อะไรเลยอยู่บ้านกับตาว่างๆเงี้ยเราอยากช่วยเขาให้มีรายได้ต่อเดือนต่อวันอะไรเงี้ยค่ะ
ในแง่ที่เขาจะเป็นคนผลิตหรือว่าเอาของเราไปขายเอ่ย
ผลิตค่ะเขาต้องเป็นคนผลิตเขาต้องเป็นคนผลิต
อ๋อ เขาว่าผลิตคือโดยความสามารถของชาวบ้านเนี่ยผลิตได้อยู่แล้ว
ค่ะ เขาต้องผลิตเขาต้องผลิตเพราะให้ประธานผลิตประธานไม่มีเวลาแล้วค่ะประธานเป็นคนบริหาร
อ๋อ แล้วเราช่วยเขาขายไหม
ช่วยค่ะช่วยค่ะต้องเป็นคนขายให้ด้วยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าช่วยเน้นการผลิตช่วยสอนให้มีคุณภาพ
ค่ะ
และช่วยแนะนำการขายด้วย
ค่ะแล้วเวลาเราออกร้านนะเขาจะไปกับเราให้เขารู้ว่าไปออกบูธเนี่ยเราจะให้เขารู้ว่าเออเราขายได้แบบนี้แบบนี้นะ
อ่าฮะ
ให้เขาไปด้วยกันของที่เขาเอาไปขายนะแต่เราอยู่ข้างๆแต่เขาต้องไปออกร้านเขาต้องไปด้วยตัวเขาเอง
ผมกำลังเข้าใจว่าถ้าพี่ตันหยงสอนเด็กๆทำอย่างเงี้ยอีกไม่นานเขาจะเก่ง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเราต้องการให้เขาไปออกบูธกันบ่อยๆรับบูธบ่อยๆแล้วเขาไปด้วยกันเนี่ยเอาของที่เนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่อร่อยแล้วเขาก็จะขายของเขาได้เขาก็จะดีใจอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เอ๊ะ แล้วคำว่าอร่อยเนี่ยพี่ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
ที่ทำมาเนี่ย30กว่าปีค่ะ
โอ้โหประสบการณ์สูงมากเลยโอ
ค่ะ 30กว่าปี้แล้วอายุมากแล้วด้วย
<laughs> แหมยังสวยอยู่เลยอ่า อ่าแล้วก็เดี๋ยวก่อนนะ ผมก็ต้องการจะทำให้ ศูนย์มัน ชื่อเต็มๆว่าอะไรนะพี่
วิสาหกิจชุมชนเกษตรสายหวานค่ะบ้านตันหยงเกษตรสายหวาน
แต่ส่วนใหญ่เขาคนแถวนี้เขาเรียกว่าตันหยงทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะเพราะลูก
อะไรก็ตันหยงตันหยง
อะไรตันหยงค่ะตันหยงค่ะ
อ่าแล้วโครงการต่อไปจะมีอะไรบ้าง
ค่ะ โครงการต่อไปอ่ะ
คือจะมีสินค้าอะไรเพิ่ม
อ๋อมีเพิ่มค่ะมีเพิ่มอยู่สองสามอย่างอะค่ะ
อะไรเอ่ยน่าสนใจ
ก็จะมีก้านมะพร้าวที่เป็นจักสานเป็นตะกร้าค่ะ
อ๋อก็คือ เอามะพร้าวเอาก้านมะพร้าวเนี่ยมาทำมาแปรรูปเป็นมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ แล้วก็เราก็จะทำแบบเราของเรามีปลูกพวกสมุนไพรอยู่แล้วเราจะตำน้ำพริกน้ำพริกบกม่วงน้ำพริกเผาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือชาวบ้านก็ปลูกสมุนไพรแล้วก็มาแปรรูป
ชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้านค่ะ ค่ะมีตะไคร้ใบมะกรูดเงี้ย
แล้วก็สอนเขาทำ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะออกแบบแพ็กเกจให้สวยๆ
ใช่ต้องสวยไม่สวยไม่ใช่ตันหยงค่ะ
<laughs> และสามารถขายออนไลน์ได้ด้วยอืม
ได้ค่ะได้เพราะขายอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ขายอยู่แล้วนี่คือตันหยงขายแต่ตันหยงบอกว่าคนอื่นเอาไปขายได้ไหม
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ได้ที่จริงก็ได้แต่เขาไปขายกันไม่ได้แล้วค่ะ
อืมแสดงว่าถ้าเราทำให้คนในชุมชนเนี่ยสามารถขายออนไลน์ด้วยตัวเองก็จะดีมาก
ดีมากเลยค่ะต่างคนต่างช่วยเหลือตัวเองอ่ะก็จะช่วยในกลุ่มให้เข้มแข็งขึ้น
อ๋อ แรกๆอาจจะมา มาร่วมขายในตันหยงก่อน
ค่ะ
พอปีกกล้าขาแข็ง
ค่ะแล้วก็เดินเดิน
ก็เชิญเลยสร้างยี่ห้อเลย
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อ๋อ แล้วเพื่อนๆสมาชิกเขามีความสามารถเรื่องออนไลน์ขนาดไหนครับตอนนี้
เขาก็มีความสามารถแบบโพสต์นะแบบโพสต์แต่ก็ยังไม่มีเพจกันอย่างเงี้ยค่ะเอาโพสต์กันนะขายกันอย่างเงี้ย
อื ม เพราะว่าออนไลน์เนี่ยมันจะต้องผ่านแนวคิด
แนวคิด
แล้วก็การใช้เครื่องมือ
ใช่ค่ะ
มีทั้ง Facebook Google YouTube ผมว่าก็ต้องเรียนรู้กันเยอะเนาะ
ค่ะ ค่ะทุกอย่าง ค่ะเรียนรู้เยอะค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะมาช่วยมาแนะนำ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเค
ค่ะ
นี่ครับนี่คือ ที่นี่อ่ะคนเขาเรียกว่าศูนย์พี่ตันหยงนั่นแหละคือมีผลไอ้เขาเรียกอะไรนะผลิตผลเกี่ยวกับ
ค่ะ มะพร้าวหมดเลย
มะพร้าวได้เยอะมากมาย
ค่ะ
นะก็ดีใจที่ว่าได้มีโอกาสรู้จักกับพี่เขา
ค่ะ
แล้วก็มาช่วยเขาแนะนำในส่วนที่พอทำได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะ
ค่ะ
โอเคถ้าไงก็ขออวยพรให้พี่ตันหยงแล้วก็สมาชิก
ค่ะ
ค้าขายดีร่ำรวยร่ำรวย
ค่ะ ค่ะตรงเนี้ยจะเป็นตำบลบางกระบือที่มันเงียบมานานเราจะให้เป็นบางกระบือที่มีชื่อเสียงบ้างค่ะ
โอเค อ่า โอเคดีเลยดีเลย
ค่ะ
ขออวยพรล่วงหน้าขอให้โชคดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ